สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการ คุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กับ HANA แล้วก็ KCE นะครับในช่วงหุ้นดีเพื่อนขอเอ่อ อัปเดตหุ้นเพื่อนขอนะครับผมนะ ก็จะเป็น HANA กับ KCE นะครับผม ก็เพื่อนขอเข้ามานะครับผมก็เลยจัดให้นะครับผมนะสำหรับสองตัวนี้นะครับผมโอเค เรามาเริ่มกันที่ HANA นะครับเดี๋ยวซูมเข้าไปนะครับผม คือต้องบอกว่า อิมเฮาตรงนี้ ลบออกไปก่อนนะครับ มีความเป็นไปได้ที่จะเป็น small x wave นะครับผม เหมือนราคา copper มันจะขึ้นเลยนะทองแดงเนี่ย เออเหมือนเหมือนราคาทองแดงมันจะขึ้นด้วยนี่ ถ้าจำไม่ผิดอาจจะกระทบหรือเปล่านะครับนะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ดูจากกราฟแล้วเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะ สูงอยู่ที่จะทำ small x wave นะครับผมนะ ขึ้นมาทำคลื่น x แล้วก็ A B C นะครับผม ถ้าดูจากตรงนี้ก็ถ้าเขาทำ small x wave จริงๆนะครับผม HANA จะมาจบอยู่ที่แถวสามสิบเจ็ด บาทแถวๆสามสิบเจ็ดบาทแถวๆสี่สิบบาทเลยนะ ดูตรงเมาส์ผมนะ อยู่ในกรอบนี้เลยนะครับผม ถ้าเขาทำ small x wave นะครับ เนี่ยกรอบนี้เลย อืม อ่ะ กรอบนี้แหละนะ ซึ่งก็หวังเหลือเกินว่า <laughs> อย่า อย่าลงมา เลยนะครับผมเนาะแต่ทั้งนั้นนี้ถ้ามองอยู่ตรงนี้นะครับผม มันก็เหมือน เนี่ยเขาเขาทำอ่า double top นะครับ เนี่ยตรงนี้ อันนี้ก็ยอดแรกอันนี้ยอดสองนะครับผม อาร์ เอส ไอ เนี่ย ทำ bearish divergence นะครับ เนี่ย อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันเอียงลงมา เนี่ย อันนี้ยอดแรกดูตรงเมาส์ผมนะ อันนี้ดูเอ่อเมาส์ผมอยู่ที่ อาร์ เอส ไอ นะ เห็นยอดแรกตรงนี้ไหม อาร์ เอส ไอ เนี่ยขึ้นไปทำ overbought เห็นยอดสองที่จบขึ้นห้าตรงนี้ไหม อาร์ เอส ไอ มันย่อลงนะครับผมมองเป็นอ่า double double top ก็ได้นะครับผมสำหรับอ่า HANA นะ ถ้าเป็น double top จริงๆก็ target ก็น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ สามสิบเจ็ดบาท สี่สิบบาทเลย สำหรับ HANA นะครับ ก็โอ้โห เนี่ยหนึ่งยอด สองยอดนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ HANA เนี่ย ตอนนี้เขาเป็นขาลงแล้ว เห็นเส้น อี เอ็ม เอ สีน้ำเงินกับสีแดงนี่ไหมสีน้ำเงินนี่คือ เจ็ดสิบห้า นะ ผมเปลี่ยนมาใช้ เจ็ดสิบห้า แล้วก็เส้นสีแดงนี้เป็น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ผมน่าจะเป็นเส้น อี เอ็ม เอ ที่ เพื่อนๆเนี่ย รู้จัก กันน่าจะแพร่หลายแล้วนะครับ ทุกวันนี้เนาะอืม เนี่ยเขาอยู่ใต้เนี่ยราคาของเขาอยู่ใต้เส้น อี เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นนี้ก็คือ ตอนนี้เขาอยู่ในสภาวะขาลงแล้วนะครับ ผมสำหรับ HANA นะครับ อืม ตัว confirm ตัว confirm อีก ที่หนึ่งนะครับ ผมสำหรับอ่า สำหรับ HANA ก็ตรงนี้ก็ได้ นะ เนี่ย เส้นสีดำเนี่ย แถวแถว สี่สิบสองบาท เจ็ดสิบห้า อืม แถวสี่สิบสองบาทเจ็ดสิบห้า ถ้าเกิดหลุดนี้บริเวณตรงนี้ไปนะครับ จุด แนวรับตรงนี้ลงไปนะ HANA ทำ small x wave แน่นอน นะครับ มาเจอกันแน่ๆแถวสามสิบเจ็ดแถวสี่สิบเนาะ โอ้โห ต้องบอกว่า อาการ หนักอยู่นะครับสำหรับ HANA ณตอนนี้ แต่ถ้าเกิด สี่สิบสองจุดเจ็ดห้า รับได้ ถ้าเกิดรับได้นะ แล้วขึ้นไปทำ cycle ใหม่เลยเนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับผมสำหรับ HANA เนาะสำหรับเ, เพื่อนที่ขอเข้ามาเนี่ย ทุนก็อยู่ที่ ห้าสิบสอง บาทนะครับผมก็ หวังว่าจะไม่ลงมาทำเป็น small x wave นะครับผมแต่แต่ตอนเนี้ย อันนี้ผมผมไม่ได้ชี้นำนะ อันนี้ผมผมก็แชร์นะครับผมคือผมมองว่ามันมีความเป็นไปได้ อยู่นะครับผมที่จะลงมาทำ small x wave นะ อืมณตอนนี้นะครับผม แล้วแล้วยิ่งเราถอยกราฟออกไปเนี่ย มันคลับคล้ายคลับคาจะทำเป็น double top ซะเหลือเกินอ่ะ อันนี้ top แรก อันนี้ top สองเนาะ ถ้าเป็น double top เนี่ย ก็ยิ่งมา confirm แน่นอนเลยว่าเขาจะทำ small x wave แล้วก็ target price อยู่แถวสามสิบเจ็ด บาทเนี่ย ตรงนี้เลย ดูตรงเมาส์ผมนะ ก็ตรงนี้แหละ แถวๆนี้แหละ นะครับผม เนี่ยแถวแถวนี้เลย ดูตรงเมาส์ผมนะเนี่ย สำหรับ HANA นะครับ นะ ระวังไว้ด้วยนะครับผม ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ย จะเอาไปทำการบ้านต่อนะครับ ผมไม่ต้องเชื่อผม ไม่ต้องเชื่อปักใจเชื่อผมเลยนะ คือคืออันนี้ก็คือผมมาแชร์นะครับ ผมเพื่อนๆก็เอาไป adapt นะครับผมแล้วก็ตกผลึกเป็นความคิดของตัวเองอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้คือผมมาแชร์นะครับ ผมไม่ได้มาชี้นำนะ โอเค แต่ จากประสบการณ์แล้วเนี่ยนะครับผมนะ ถ้าเป็น double top แล้วเนี่ย small x wave เนี่ย ไม่น่าพลาดนะครับผมทรงนี้ลงมา target เอ่อ target เนี่ยอยู่แถวๆสามสิบเจ็ด บาทแน่ๆ ลงมารอบนี้นะครับ อืมสำหรับ HANA เดี๋ยวอัปเดตให้แบบต่อเนื่องเลย HANA นะครับผมเนาะตามกันยาวๆเลยนะครับผมเอาจนเบื่อไปเลยดีกว่า <laughs> นะ แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดแบบ มีเพื่อนขอตัวอื่นเข้ามาเดี๋ยวผมก็อาจจะสวิตช์ไปตัวอื่นบ้าง ถ้าแบบเอาชัวร์ๆก็ขอเข้ามาอีกก็ได้นะครับผมสำหรับ HANA เนาะอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่ KCE นะครับผม KCE อันนี้ผมรื้อกราฟออกไปบางส่วนเอา เดี๋ยวนะ ไอตัวนี้นะครับผม KCE ไอ KCE เนี่ย ก็คือผมรื้อกราฟออกออกออกบางส่วนหลังอ่าคือหลังจากที่จบคลื่นห้านี่แหละ ผมมองว่ามันมันน่าจะทำ correction อ่าลงมาเป็น เอ บี ซี เนาะ ผมก็เลยรื้อออกใหม่รื้อออกใหม่นะครับผมแล้วก็ แกะกราฟใหม่ก็ออกมาเป็น triple top นะครับผม โหดร้ายซะยิ่งกว่า HANA ณปัจจุบันอีกเพราะว่าราคาของเขาเนี่ยยังลอยอยู่ สูงมากนะครับผม KCE ถ้าเกิดเขาทำ triple top อย่างที่ผมแทงไว้นะครับผม จุด support ของเขาเนี่ยนะครับผมอันนี้ยอดหนึ่งใช่ไหมอันนี้คือจุด support หนึ่ง S ทับหนึ่งนี่แหละเอาให้มันเข้าใจตรงกันนะอันนี้คือจุด support ย่อมาจาก support นะ เอส หนึ่ง เนี่ยอันนี้คือจุด support อ่ายอดที่หนึ่งอันนี้เด้งขึ้นไปทำคลื่นสองนะครับผมย่อลงมาทำจุด support คือเอ่อยอดที่สองเด้งขึ้นไปทำคลื่นสามนะ จุด confirm ก็คือเขาจะลงมาแตะ จุด support ตรงนี้บริเวณจุด support ยอดที่สามตรงนี้แถวๆสี่สิบเก้าบาท เพราะฉะนั้นนะครับผม ถ้า KCE นะครับหลุดสี่สิบเก้าบาท นะครับ triple top แน่นอนไม่ต้องสงสัยอะไรนะแต่ก็ย้ำอีกทีหนึ่งนั่นแหละนะครับผมอันนี้ผมแกะกราฟแล้วผมก็มาแชร์เพื่อนๆนะเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำการบ้านแล้วก็เอาเอาไป adapt ใช้ให้ตกผลึกเป็นความคิดของตัวเองละกันนะครับ อืม อ่ะ ยอดที่หนึ่งนะ ดูตรงนี้ อาร์ เอส ไอ เนี่ยยังอยู่ใน โซน overbought อยู่อ่ะยอดที่สอง เอียงลงมาแล้วนะ ยอดที่สาม ก็เอียงลงมานะครับผม เห็นอะไร อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันทำ bearish นะครับผม เห็นไหม เข้าตำราเป๊ะเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่ารอบนี้ เค ซี อ่า KCE เนี่ยน่าจะทำ triple top แล้วล่ะครับเพื่อนๆเนี่ย ดินก็พันซะด้วย น่าจะทำ triple top แล้วแหละเพื่อนๆนะครับผมนะ อันนี้ผมก็แทงนะผมก็แทงของผมนะ อันนี้ผมไม่ได้ชี้นำนะครับผมนะผม มาแชร์นะครับย้ำอีกทีนึงนะถ้ามันผิดทางมาก็ นะครับก็ <laughs> อย่าว่ากันเลยนะเออ แต่คือความเป็นไปได้มันสูงมากๆที่จะเป็น triple top นะครับผมแล้วผมก็แกะออกมาแล้วก็ออกมา เป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าหลุดสี่สิบเก้าบาทลงมาล่ะนะ target ของเขาเนี่ยเราควรมารับเราควรมาถัวแถวไหน แถวนี้เลย เนี่ย มันมีนัยยะอยู่ ตรงนี้เนี่ย นะ ตรงนี้ดูตรงเมาส์ผมเนี่ยวงไว้ให้อยู่เนี่ยแถวๆ สี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ แล้วก็ สี่สิบจุดเจ็ดห้า แล้วก็ สี่สิบ บาท นะครับผมอืมแถวๆนี้นะครับผมนะ ถ้าคน เล่นสั้น นะครับผม ผมว่ามันไม่ใช่เวลามามาเข้านะครับสำหรับ KCE ตอนนี้เนาะ ถ้าคน มีของอยู่ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทุนอยู่แถวไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวโพสต์ทุนมาอยู่ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะเดี๋ยวผมไปตอบคอมเมนต์ให้นะครับผมว่าควรทำยังไง ถ้าติด KCE อยู่ตอนนี้นะครับผม และถ้ามันเป็น triple top อย่างที่ผมแทงไว้เนี่ย คือมันจะลงยับเลยนะครับผมตอนนี้นะ ก็คือมองว่ามันจะลงมาถึง สี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ เลยนะครับผม จากทรง pattern ของเขาที่ทำอยู่ตอนนี้เนี่ย นะสำหรับ KCE นะครับผม ก็มาแชร์กันได้นะ ผมก็มาแชร์นะครับผม หลุดลงมานี่ก็ เนี่ย สี่สิบเก้า บาทเนี่ย จุด support เนี่ย support เอ่อ ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองเนี่ย อ่า ยอดที่สามเนี่ย ถ้าเขาลงมาแล้วหลุดจุด support ตรงนี้ออกมาก็คือยับเลยครับ สี่สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ สี่สิบเอ็ด เอ่อ สี่สิบจุดเจ็ดห้า แล้วก็ สี่สิบ บาท แถวๆนี้เลยมารอเก็บแถวนี้เลยนะครับผม เด้งขึ้นไปก็จะมาชนแถว จุด support เขานี่แหละ แถวๆ สี่สิบเก้า บาทนี่แหละนะครับผม ก็ได้ อ่า เจ็ดบาท แปด บาทนะครับผม ลองมาเล่นแถวนี้อีก ครั้งหนึ่งก็ได้สำหรับ KCE เนาะ คือตอนนี้เนี่ย อันนี้ไอเดียผมนะ อันนี้ความคิดผมคนเดียวเลยนะ นะครับ ผมไม่ได้ชี้นำนะ แต่ถ้าเป็นผม ผมจะ take profit ก่อน อืม ไม่รู้สิ ผมมองอย่างนี้จากประสบการณ์ของผมเนี่ย มันเป็น triple top อ่ะ เออ นะ แล้วดู อาร์ เอส ไอ ดิ bearish ลงมาสักขนาดนี้นะครับ แล้วมันก็จบรอบด้วยเนี่ย มันจบคลื่นห้าแบบ impulse แล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย มันจบแล้วเนี่ยนะครับ แล้วจะให้เขาไปต่อยังไง ถ้า ถ้าเขาจะขึ้นไป cycle ใหม่เนี่ยนะครับผม เขาก็ต้องมีการ อ่า เก็บแรงบ้าง พัก พักตัวบ้างนะครับผม สำหรับ KCE เนาะ อืม ซึ่งเขามีความเป็นไปได้สูงที่จะพัก พักตัว <laughs> แบบ triple top นะครับผม อืม นะ นะครับ สำหรับ KCE ผมก็ แกะมาประมาณนี้นะครับ เอามาแชร์กับเพื่อนๆในอาทิตย์นี้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมอัปเดตต่อนะครับผม อืม ถ้าหุ้นเพื่อนขอเข้ามามันไม่เยอะจริงๆเนี่ย HANA KCE เดี๋ยวอัปเดตต่อแน่นอนนะครับผมอืม หรือไม่ก็ขอเข้ามาทิ้งไว้เลยนะครับก็จะอยู่ใน list ที่ผมจะมาอัปเดตแน่นอนนะครับผมสำหรับ KCE แล้วก็ HANA อ่ะลองมาดูกันว่า มันจะเป็นอย่างที่ผมแทงไว้ไหมนะครับผม นะสำหรับ HANA แล้วก็ KCE HANA ก็ทำ double top นะครับ KCE มาทำ triple top นะครับผมอ่ะ เอาเข้าไป <laughs> นะครับสองตัวกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ของเรานะครับผมเนาะอืม โอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยและก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้ชี้นำหรือแนะนำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับ กด Super Thanks เข้ามาเลี้ยงกาแฟผมหน่อยก็ดีนะครับผมนะ <laughs> โอเค สุดท้ายได้สุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ